สวัสดีชาวราศีเมถุน ท่านใดที่เกิดในราศีเมถุน เดือนธันวาคม พศ 2568 เป็นเดือนที่ดวงโชคลาภขยับตัวแรงอย่างเห็นได้ชัด เรื่องเงินเรื่องทอง และงานที่นำรายได้เข้ามา จะเกิดขึ้นในลักษณะที่หลายท่านไม่ได้คาดคิดมาก่อน ดวงโดยรวมของเดือนนี้มีจังหวะของการเปลี่ยนสถานะทางการเงิน จากที่เคยหมุนอยู่กับรายจ่าย จะเริ่มเห็นเงินก้อน เงินพิเศษ หรือโอกาสที่พาไปสู่ความมั่งคั่งอย่างจริงจัง ในช่วงต้นเดือน สัญญาณของโชคจะเริ่มจากเรื่องเล็กก่อน อาจเป็นเงินที่ได้คืน เงินที่มีคนหยิบยื่นให้ หรือรายได้จากงานที่ท่านไม่ได้ตั้งใจจะรับ แต่เมื่อรับแล้วกลับต่อยอดได้ดี กลางเดือนเป็นช่วงที่ดวงจะเปิดรับโชคใหญ่ มีเกณฑ์ได้เงินก้อน ได้เงินจากตัวเลข ได้โชคจากการเสี่ยงแบบพอดี ดวงการเงินของราศีเมถุนในเดือนนี้ มีคำว่าจะรวยและจะมีโชคใหญ่ ปรากฏชัด ไม่ใช่เงินผ่านมือ แต่เป็นเงินที่เก็บต่อยอดได้จริง ปลายเดือนเป็นช่วงที่แรงส่งของดวงโชคลาภพุ่งขึ้นอีกระดับ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการถูกหวย การได้ตัวเลขที่แม่นยำ หรือข่าวดีทางการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว บางท่านมีดวงจะถูกรางวัลใหญ่ บางท่านมีจังหวะของการขยับฐานะอย่างชัดเจน จนคำว่าจะกลายเป็นมหาเศรษฐี เรื่องไม่ใช่เรื่องไกลตัว หากท่านใช้โอกาสที่เข้ามาอย่างมีสติ ดวงโดยรวมของราศีเมถุนในเดือนธันวาคมปีนี้ เป็นดวงที่เงินเข้าพร้อมกันหลายทาง งานที่ทำอยู่จะพาโชคมาให้ งานใหม่ งานเสริม หรือการติดต่อที่ดูเหมือนไม่สำคัญ จะกลายเป็นกุญแจสำคัญของความมั่งคั่ง เดือนนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับการถูกรางวัลที่หนึ่งหรือได้โชคก้อนที่เปลี่ยนชีวิต ใครที่กำลังรอจังหวะการเงิน บอกได้เลยว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงเปิดจริง ตามแนวคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ หมอช้าง และอาจารย์ลักษณ์ ดวงราศีเมถุนอยู่ในรอบของโชคที่จับต้องได้ ไม่เลื่อนลอย และเห็นผลชัด ใครที่อยากให้ดวงเปิด พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยว่า ฟ้าเปิดโชค ช่วงนี้หากท่านฟังแล้วรู้สึกตรง รู้สึกใช่ นั่นแปลว่าดวงกำลังขยับเข้าหาท่าน เรื่องโชคลาภไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป การเงินที่ดีจะเริ่มจากการเชื่อในจังหวะของตนเอง คลิปนี้อาจเป็นสัญญาณที่ทำให้หลายท่านตัดสินใจก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง หากเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้คนที่ท่านห่วงใย และกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดช่วงดวงดีที่กำลังต่อเนื่องเข้ามา สาธุ ให้โชคใหญ่ถึงทุกท่าน
ดวงทางด้านการงานของราศีเมถุน การทำนายดวงทางด้านการงานของราศีเมถุนในช่วงนี้ เป็นคำพยากรณ์ที่ผ่านการวิเคราะห์จากแนวคิดโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ ดวงงานของท่านอยู่ในจังหวะขาขึ้น โอกาส ความก้าวหน้า และความรวยกำลังเดินเข้าหาอย่างชัดเจน เป็นช่วงที่งานพาเงิน งานพาโชค และชื่อเสียงจากการทำงาน จะนำโอกาสใหญ่เข้ามาในชีวิต นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงการงานของท่านมีแต่คำว่าดีและมั่นคง สำหรับดวงทางด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ดวงงานส่วนตัวและธุรกิจของราศีเมถุนอยู่ในจังหวะขยายตัว งานที่ท่านลงมือทำจะเริ่มเห็นผลชัด มีลูกค้าเพิ่ม มีช่องทางรายได้ใหม่ และมีโอกาสได้เงินก้อนจากงานเดิมที่ต่อยอดได้ดี งานที่คิดว่าเล็กจะกลายเป็นงานที่ทำเงิน งานเจรจา การติดต่อ และการปิดดีล มีแนวโน้มสำเร็จง่ายขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวกับการพูด การขาย การตลาด และออนไลน์ มีเกณฑ์รวยแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่มั่นคง บางท่านมีดวงได้เงินก้อนจากงานพิเศษควบคู่ และมีจังหวะได้โชคใหญ่จากการทำงานถูกทาง งานจะพาไปสู่ฐานะที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน สำหรับดวงทางด้านงานประจำ ดวงงานประจำของราศีเมถุน โดดเด่นเรื่องความก้าวหน้า ผู้ใหญ่เห็นผลงานได้รับความไว้วางใจ งานที่รับผิดชอบจะนำชื่อเสียงและโอกาสใหม่เข้ามา มีเกณฑ์ได้เงินเพิ่ม โบนัส หรือผลตอบแทนพิเศษจากผลงานที่ทำอย่างต่อเนื่อง งานเอกสาร การสื่อสาร และการวางแผนให้ผลดี งานประจำในช่วงนี้ทำแล้วเห็นเงิน เห็นอนาคต และบางท่านมีโชคจากงานนำไปสู่ความรวยแบบมั่นคง งานดี เงินดี และมีจังหวะดีเข้ามาพร้อมกัน สำหรับดวงทางด้านงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์ของราศีเมถุนอยู่ในช่วงงานไม่ขาดมือ มีลูกค้าใหม่ติดต่อเข้ามาแบบต่อเนื่อง งานที่เคยทำแล้วเงียบจะกลับมาสร้างรายได้ งานเสริมจะกลายเป็นงานหลักที่ทำเงินได้จริง ฟรีแลนซ์สายพูด สายเขียน สายขาย มีโอกาสได้เงินก่อน งานบางชิ้นให้ผลตอบแทนเกินคาด และมีเกณฑ์รวยจากฝีมือของตนเอง งานจะนำโชคเข้ามาอย่างชัดเจน สำหรับดวงทางด้านการค้าขาย ดวงการค้าขายของราศีเมถุนอยู่ในช่วงยอดขยับกำไรเดินหน้า ลูกค้าเข้ามาซื้อซ้ำงานขายที่ต้องใช้คำพูดและการเจรจาให้ผลดีเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ขายดีแบบต่อเนื่อง และบางช่วงมีเงินก้อนเข้ามาพร้อมกัน การค้าขายที่เดินถูกทางจะพาไปสู่ความรวยอย่างเป็นรูปธรรม ดวงมีจังหวะดีทั้งยอดขายและโชคจากการงาน สรุปภาพรวมดวงทางด้านการงานของท่านในเดือนนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงการงานของราศีเมถุนอยู่ในช่วงขาขึ้น งานพาเงิน งานพาโชค และงานพาความรวยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าท่านจะทำงานรูปแบบใด มีโอกาสดีเข้ามาพร้อมกัน ทั้งความก้าวหน้า เงินก้อน และโชคใหญ่จากการงานที่ทำอย่างตั้งใจ ดวงทางด้านการเงินของคนที่เกิดในราศีเมถุน การทำนายดวงทางด้านการเงินของราศีเมถุนในช่วงนี้ เป็นคำพยากรณ์จากศาสตร์โหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ ดวงการเงินของท่านอยู่ในจังหวะโดดเด่น เงินเข้า เงินขยับ และโอกาสรวยเริ่มชัดเจน เป็นช่วงที่การเงินหมุนดี มีรายได้หลายทาง และมีจังหวะของโชคใหญ่เกี่ยวกับเงิน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินมีแต่คำว่าดีและมั่นคงสำหรับการเงินด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว การเงินจากงานส่วนตัวและธุรกิจของราศีเมถุนอยู่ในช่วงขยายตัว รายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง งานที่ท่านทำจะเริ่มให้ผลตอบแทนชัด เงินหมุน เงินก้อน และโอกาสได้เงินจากดีลที่ปิดสำเร็จ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการขาย การสื่อสาร และออนไลน์ มีเกณฑ์รวยแบบจับต้องได้ รายได้หลักมั่นคง รายได้เสริมเริ่มเด่น บางท่านมีโชคใหญ่จากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือการลงทุนที่ตัดสินใจถูกจังหวะ การเงินในช่วงนี้ไม่ติดขัด เงินเข้าออกคล่อง และมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งจากจังหวะโชคที่มาพร้อมงานสำหรับการเงินด้านงานประจำ การเงินจากงานประจำของราศีเมถุนอยู่ในจังหวะมั่นคงและขยับขึ้น รายได้ประจำชัดเจน และมีโอกาสได้เงินพิเศษจากผลงาน โบนัส หรือค่าตอบแทนเพิ่มเติม งานที่ทำสร้างความเชื่อมั่นด้านการเงิน บางท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการปรับผลตอบแทน หรือโอกาสใหม่ที่งานนำมาให้ ดวงการเงินจากงานประจำมีคำว่ารวยแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง และมีโชคจากตัวเลขในช่วงนี้ควบคู่กันไป สำหรับการเงินด้านงานฟรีแลนซ์ การเงินจากงานฟรีแลนซ์ของราศีเมถุนโดดเด่นมาก งานเข้าต่อเนื่อง รายได้ไม่ขาดมือ งานที่รับจะให้ผลตอบแทนดีเกินคาด ฟรีแลนซ์ที่ทำหลายโปรเจกต์จะเห็นเงินก้อนชัดเจน การเงินขยับเร็ว และบางท่านมีโชคใหญ่จากรายได้เสริม หรือการเสี่ยงโชคที่มาพร้อมตัวเลขจากงาน ดวงการเงินสายฟรีแลนซ์มีเกณฑ์รวยจากความสามารถของตนเองอย่างแท้จริง สำหรับการเงินด้านการค้าขาย การเงินจากการค้าขายของราศีเมถุนอยู่ในช่วงยอดขายเติบโต ลูกค้าเพิ่ม รายได้เข้ามาสม่ำเสมอ เงินหมุนดี กำไรชัดเจน การค้าขายที่ใช้การพูด การเจรจา และการตลาด จะสร้างรายได้สูง บางช่วงมีเงินก้อนเข้ามาพร้อมกัน ดวงการเงินจากการค้าขายมีโชคใหญ่ และมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งจากจังหวะตัวเลขที่สัมพันธ์กับยอดขาย สรุปภาพรวมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินของราศีเมถุนอยู่ในช่วงขาขึ้น เงินเข้าไม่ขาด รายได้หลายทาง และมีโอกาสรวยอย่างมั่นคง ทั้งเงินจากงาน โชคจากตัวเลข และจังหวะถูกรางวัลใหญ่ ดวงการเงินเดือนนี้เด่น ชัด และน่าจับตา ความรักของคนที่เกิดในราศีเมถุนในเดือนนี้ อยู่ในจังหวะที่อบอุ่นและน่าจับตามอง ความสัมพันธ์เดินหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ มีความเข้าใจมากขึ้น การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หัวใจใกล้กันกว่าเดิม ใครที่กำลังมองหาความรักจะรู้สึกเปิดใจได้ง่าย ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้ว จะสัมผัสถึงความมั่นคงและความสบายใจที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ดวงสำหรับคนโสด ดวงความรักของชาวราศีเมถุนที่ยังโสดในเดือนนี้ โดดเด่นเรื่องโอกาสใหม่ คนใหม่ และการเริ่มต้นที่ดี ความรักจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ ไม่เร่งรีบ แต่ชัดเจน การพูดคุยและการทำความรู้จักจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ท่านมีเสน่ห์จากคำพูดและความจริงใจทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ บางท่านมีเกณฑ์พบคนที่มีแนวคิดคล้ายกันจากการทำงาน การติดต่อหรือโลกออนไลน์ ความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตบนพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่กดดัน และไม่สร้างความอึดอัด เดือนนี้เหมาะกับการเปิดใจให้โอกาสตัวเอง ความรักที่เข้ามาจะทำให้ท่านรู้สึกมีคุณค่า มีรอยยิ้ม และมองอนาคตในแง่ดี ใครที่เคยผิดหวังมาก่อน จะเริ่มรู้สึกว่าความรักไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ดวงความรักของคนโสดราศีเมถุนในช่วงนี้ เป็นดวงที่มีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์จริงจังได้ หากให้เวลากับการเรียนรู้กันอย่างค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ดวงสำหรับคนมีคู่ ดวงความรักของชาวราศีเมถุนที่มีคู่ในเดือนนี้ เน้นไปที่ความเข้าใจและการสื่อสารที่ราบรื่น ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นจากการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา คู่ของท่านพร้อมรับฟังและสนับสนุนกันมากขึ้น มีช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันอย่างมีคุณค่า ความรักจะไม่หวือหวา แต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย บางคู่มีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกันในเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือการใช้ชีวิต ความสัมพันธ์จะก้าวไปในทิศทางที่ชัดเจนและมั่นคงขึ้น หากก่อนหน้านี้มีเรื่องค้างใจ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการปรับความเข้าใจและสร้างความสบายใจให้กัน ความรักของราศีเมถุนในช่วงนี้ จะเป็นความรักที่เติบโตจากความจริงใจและการเคารพซึ่งกันและกันทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงและยืนยาว สรุปโดยรวม ดวงความรักของราศีเมถุนในเดือนนี้ เป็นช่วงเวลาที่หัวใจได้พักและได้เติมเต็ม ทั้งคนโสดและคนมีคู่ต่างมีโอกาสสัมผัสความรักในรูปแบบที่เหมาะกับตนเอง ความสัมพันธ์เดินหน้าอย่างมั่นคง อบอุ่น และสบายใจ เป็นเดือนที่ความรักช่วยให้ชีวิตมีพลังและความสุขมากขึ้น สุขภาพของคนที่เกิดในราศีเมถุนในเดือนนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ร่างกายฟื้นตัวได้ดี ความสดชื่นกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ หลายท่านจะรู้สึกกระฉับกระเฉง มีแรงทำกิจกรรมต่างๆ ได้ต่อเนื่อง สุขภาพโดยรวมให้ความรู้สึกมั่นคง สมดุล และเอื้อต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างสบายใจ คนที่มีโรคประจำตัวสำหรับราศีเมถุนที่มีโรคประจำตัว สุขภาพในเดือนนี้จะค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ร่างกายตอบสนองต่อการพักผ่อนและการดูแลตนเองได้ดีขึ้น จังหวะชีวิตเริ่มเข้าที่ทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายและเป็นตัวของตนเองมากขึ้น สุขภาพกายและใจทำงานสอดคล้องกัน ความคิดปลอดโปร่ง ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนช่วงก่อนหน้า เดือนนี้เหมาะกับการจัดตารางชีวิตให้เป็นระบบ เมื่อร่างกายได้อยู่ในจังหวะที่เหมาะสม สุขภาพก็จะเสถียรและต่อเนื่อง หลายท่านจะสังเกตได้ว่า ความแข็งแรงเพิ่มขึ้น การฟื้นตัวไวขึ้น และมีพลังในการใช้ชีวิตมากกว่าเดิม สุขภาพโดยรวมจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนำไปสู่ความมั่นใจและความสบายใจในระยะยาว คนที่สุขภาพปกติ สำหรับราศีเมถุนที่สุขภาพปกติ เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ร่างกายสมดุล แข็งแรงและพร้อมใช้งาน สุขภาพโดยรวมให้ความรู้สึกเบา สบายและคล่องตัว การใช้ชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่รู้สึกเหนื่อยง่าย ท่านจะมีพลังในการทำงานและกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สุขภาพที่ดีในเดือนนี้ช่วยเสริมความมั่นใจทำให้ท่านกล้าคิด กล้าทำ และใช้ชีวิตได้เต็มที่ ร่างกายตอบสนองต่อการพักผ่อนและการดูแลตนเองอย่างชัดเจน ส่งผลให้สุขภาพคงที่และน่าไว้วางใจ เป็นช่วงที่สุขภาพสนับสนุนความสำเร็จในด้านอื่นของชีวิตได้อย่างดี สรุปภาพรวมสุขภาพ สุขภาพของราศีเมถุนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัว และผู้ที่สุขภาพปกติ ต่างมีจังหวะร่างกายที่สมดุล แข็งแรงและฟื้นตัวง่าย สุขภาพโดยรวมสนับสนุนการใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ สบายใจและต่อเนื่อง เป็นเดือนที่ร่างกายพร้อมเดินหน้าไปพร้อมกับความสุขในทุกวัน
ใครที่นำเคล็ดลับเสริมดวงทั้ง 5 ข้อนี้ไปปฏิบัติในเดือนนี้ ดวงของท่านจะค่อยๆเปิดอย่างเป็นธรรมชาติ ชีวิตจะเดินไปในทางที่ราบรื่นขึ้น เรื่องติดขัดจะเบาบางลง ความสบายใจ ความมั่นคง และโอกาสดีจะทยอยเข้ามา การเสริมดวงตามหลักพุทธไม่ซับซ้อน แต่เน้นความตั้งใจและความสม่ำเสมอ เมื่อใจนิ่ง ความเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นตามมา 1. บทสวดเสริมดวงประจำวัน การสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ เป็นพื้นฐานสำคัญของการเสริมดวง เดือนนี้แนะนำให้ท่านสวดอย่างน้อยวันละ1 ครั้ง เลือกช่วงเวลาที่ใจสงบ การสวดอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้จิตใจมั่นคง ความคิดชัดเจน เมื่อจิตตั้งมั่น การตัดสินใจจะถูกทาง ส่งผลให้ชีวิตและดวงชะตาเดินหน้าอย่างราบรื่น
2. คาถาเสริมเมตตาและความราบรื่น คาถาเมตตาเป็นหัวใจสำคัญของราศีเมถุน ให้ท่านตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วสวดบทแผ่เมตตาเป็นประจำ การแผ่เมตตาจะช่วยให้ความสัมพันธ์รอบตัวดีขึ้น ลดความขัดแย้ง และเปิดทางให้โอกาสใหม่เข้ามา ดวงจะค่อยๆ ปรับเข้าสู่ความลงตัวอย่างมั่นคง 3. วัตถุมงคลที่ควรบูชา วัตถุมงคลที่เหมาะในเดือนนี้ คือพระพุทธรูปปางสมาธิ หรือปางมารวิชัย บูชาด้วยความเคารพ วางในที่เหมาะสม และหมั่นทำความสะอาด การบูชาอย่างเรียบง่าย แต่สม่ำเสมอ จะช่วยเสริมความมั่นคงทางใจ ทำให้ชีวิตเป็นระเบียบ และดวงชะตาคล่องตัวขึ้น 4. การถวายสิ่งของให้กับวัด การถวายสังฆทานหรือสิ่งของจำเป็นให้กับวัด เป็นการเสริมดวงที่เห็นผลชัดในระยะยาว เดือนนี้เหมาะกับการถวายอาหารแห้ง ยา หรือของใช้จำเป็น การให้ด้วยใจที่ตั้งมั่น จะช่วยให้ชีวิตเบาสบาย ดวงไม่ติดขัด และมีทางออกที่ดีในหลายเรื่อง 5. การบริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้และมูลนิธิ การแบ่งปันให้ผู้ยากไร้หรือมูลนิธิต่างๆ เป็นการเปิดทางบุญอย่างแท้จริง การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จะช่วยเสริมดวงด้านความอุดมสมบูรณ์ และความสบายใจ ชีวิตจะรู้สึกอิ่มเต็ม และสิ่งดีจะย้อนกลับมาในจังหวะที่เหมาะสม หากท่านตั้งใจปฏิบัติทั้ง 5 ข้อนี้อย่างต่อเนื่อง ดวงของท่านจะค่อยๆดีขึ้น ชีวิตจะมั่นคง สบายใจ และเดินหน้าอย่างราบรื่น การเสริมดวงด้วยทางบุญทางธรรม คือการสร้างพื้นฐานที่ดีให้ชีวิต เมื่อใจสงบ ดวงจะเปิด และความเปลี่ยนแปลงที่ดีจะตามมาเอง